สวัสดีจ้ะวันนี้นะคะ เอาขวดโค้กขวดแฟนต้าที่ดื่มเสร็จแล้วก็คือเอาขวดมาขายค่ะ ตอนนี้เป็นการขายขวดนะคะ ขวดที่เราซื้อไปดื่มแล้วก็เอามาขายค่ะ อันนี้คือขวดน้ำผลไม้ค่ะ อ่า อันนี้ก็คือขวดน้ำซับค่ะ อ่า ขายแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ อ่า ก็นี่ก็ขายเหมือนกันค่ะ ขวดน้ำค่ะ ขายค่ะ อ่า มานี่ก็ขวดน้ำซับเหมือนกันขายเข้าไปค่ะ ดื่มเสร็จแล้วก็ต้องขายนะคะ เอาขวดมาขายค่ะ มาเลยค่ะ บรรยากาศการขายขวดนะคะ เพราะว่าเราดื่มเสร็จเราก็ต้องเอามาขาย เอาเงินคืนค่ะ ขายเป็นใบนะคะ ขวดที่สวีเดนขายเป็นใบนะคะ ใบนี้ก็สามบาทนะคะ ราคาสามบาทค่ะ ไม่มากไม่น้อยค่ะ ใบนี้ก็ราคาสามบาทค่ะ ขายไปนะคะ คิดเป็นเงินไทยค่ะ มาค่ะ บรรยากาศการขายขวดนะคะ ตอนนี้ค่ะ ขวดใบใหญ่ๆก็มีค่ะ ขวดใบใหญ่ๆ ใบนี้ราคาหกบาทค่ะ ที่เป็นเงินไทยนะคะ ตอนนี้ก็ขายขวดเหมือนกันค่ะ กำลังขายขวดค่ะ นี่ค่ะ ใบละหกบาทค่ะ ขายเข้าไปค่ะ ดื่มเสร็จแล้วก็เอามาขายสิคะ ใบละหกบาทนะคะ ไม่ธรรมดาค่ะ นี่คือการขายขวดค่ะ อ่า ขวดนี้ก็บอกขายไม่ได้แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ค่ะ อ่า ใส่ได้แล้วค่ะ มาดูค่ะ คนก็มาขายเช่นกันนะคะ ดูผู้คนมาขายขวดเช่นกันค่ะ ไม่ใช่เฉพาะน้องนางนะ ใครเอามาคนเขามีขวดเขาก็เอามาขายค่ะ พากันเอาขวดมาขายค่ะ รีไซเคิลค่ะ อืม เป็นการขายขวดแบบรีไซเคิลนะคะ เราก็เอาขวดมาขายค่ะ นี่ค่ะ การขายขวดนะคะ ขายเป็นใบค่ะ นี่ค่ะ การขายขวดนะคะ อืม ขวดเป็นใบค่ะ มีอยู่ในรถเข็นอีกนะคะ นี่คือรถเข็นค่ะ รถเข็นเอามาขายค่ะ จอด ใบละหกบาทค่ะ ขายไปนะคะ นี่ค่ะ เก็บขึ้นมาค่ะ มีกระป๋องด้วยค่ะ กระป๋องเบียร์ กระป๋องน้ำผลไม้ก็ขายค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ นี่คือกระป๋องค่ะ ขายค่ะ คือขวดค่ะ อยู่ในกระ ขวดค่ะ ขวดพลาสติกมาขายค่ะ ตอนนี้ค่ะ นี่ก็คือขวดนะคะ หมดแล้วค่ะ อ่า ตอนนี้ค่ะ มาดูขวดนี้ทำไมขายไม่ได้คะ อ่า ผิดพลาดตรงไหนคะ ขายไม่ได้แล้วคะล่ะ ขายเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เงิน ยี่สิบเก้าโครนค่ะ ตรงนี้คือนี่เห็นไหมคะ ใบเสร็จก็ออกมาค่ะ รับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ มาแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ รับเงินค่ะ ใบเสร็จค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ใบเสร็จการรับเงินค่ะ ได้แล้วอย่าไปขึ้นเป็นเงินนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราไปซื้อเป็นเงินค่ะ ไปแลกเป็นเงินนะจ๊ะ ตอนนี้ค่ะ